รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสโคปแตกได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ และวันนี้รายการของเราค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานอาสานะคะของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ได้ดำเนินกิจกรรมด้านอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์มาอย่างต่อเนื่องยาวนานในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณฤทธิชัยศรีวิจารณ์ค่ะ ประธานกรรมการบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดนะคะ ในการมาพูดคุยกับเรา ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าบริษัท MP Group นะคะเป็นเพียงบริษัทเดียวในประเทศไทยที่มีการนำเข้าชุดตรวจโควิด -19 นะคะ จากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งนั่นก็คือ Standard Q COVID 19 Antigen Home Test นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกค่ะว่ามีประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจพบเชื้อโควิด -19 รวมไปถึงสายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ได้ด้วย วันนี้เรามาพูดคุยกับประธานกรรมการบริษัท MP Group กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยหนูขออนุญาตเรียนถามค่ะว่าสำเร็จการศึกษาจากทางด้านไหนเหรอคะทำไมถึงมาเป็นประธานกรรมการได้คะ
ครับ ตัวผมเองก็ จบเทคนิคการแพทย์นะครับจากคณะสาเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
ความชอบในด้านเกี่ยวกับการแพทย์หรือว่ายังไงทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้คะ
ครับก็เป็นคณะที่เกี่ยวกับทางด้านของวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับแล้วก็คิดว่าจบมาเนี่ยก็คือจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนนะในการรักษาผู้ป่วยหรือว่าทำอาชีพที่เกี่ยวข้องได้นะครับ
โอ้
ครับ
ทีนี้เส้นทางหลังจากที่เรียนจบแล้วอย่างเงี้ยค่ะเส้นทางชีวิตเป็นยังไงต่อคะทำไมถึงได้มาเป็นประธานกรรมการบริษัท MP Group ทุกวันนี้ได้คะมีที่มายังไง
ครับ ก็หลังจากจบก็ได้มีการทำงานอยู่ในส่วนของทางโรงพยาบาลนะแล้วก็โดยส่วนตัวเองก็เป็นคนที่ชอบทำทางด้านของธุรกิจ
ค่ะ อืม
แล้วก็ มองว่าในสายที่เราจบมาเนี่ยเป็นสายทางด้านของเครื่องมือแพทย์ที่เกี่ยวกับทางห้องปฏิบัติการหรือว่า lab นะครับ
ค่ะ
เราก็จบทางด้านเทคนิคการแพทย์มานะเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราสนใจแล้วก็คิดว่าการมาทำอาชีพตรงนี้ก็จะมีส่วนในการช่วยในการให้เกิดประโยชน์กับสังคมแล้วก็ในการกระจายสินค้าที่ได้มาตรฐานและก็คุณภาพสู่สังคมไทยเราได้ครับ
อืมค่ะ เป็นระยะเวลานานแค่ไหนคะตั้งแต่ตอนที่ทำงานในโรงพยาบาลทำงานแลบแล้วก็จนกระทั่งมาจัดตั้งเป็นบริษัท MP Group ทุกวันนี้ค่ะ
ครับตอนนี้ ธุรกิจเราดำเนินมาจนถึงปีที่ 21 นะฮะซึ่งถือว่า สำหรับบริษัทคนไทยเนี่ยเป็นบริษัทที่ เป็นหลักหนึ่งในเสาหลักของประเทศนะฮะที่ดำเนินธุรกิจทางด้านนี้แล้วก็ตลอด
ค่ะ
21 ปีนี้ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ถือว่านานพอสมควรนะครับผมในการที่เข้ามาในตลาดทางด้านนี้นะครับ
ค่ะมีปณิธานในการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ครับ ปณิธานในการดำเนินงานเนี่ยด้วยความที่ เราเป็นบริษัทคนไทย 100% นะครับสิ่งหนึ่งสำคัญคือทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจที่ทำเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่า support ให้กับสังคม ประเทศชาติเราได้แล้วก็สามารถที่จะดูแล คนไข้หรือว่า ดูแลคนไทยเราเนี่ยให้ได้ดีที่สุดนะฮะเลยทำให้ เราเน้นที่จะนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้คุณภาพนะฮะมาเพื่อให้คนไทยได้ใช้นะฮะซึ่งเพื่อให้สุดท้ายเนี่ยก็ให้เกิดเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีและก็ยั่งยืนนะเหมือนปณิธานบริษัทก็คือ for live and excellent life ครับ
ค่ะคุณฤทธิชัยมีปณิธานในการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ครับก็ปณิธานในการดำเนินงานในภาคธุรกิจของ MP Group เรานะฮะตลอด 21 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยความที่เราเองเนี่ยเป็นบริษัท นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางด้านของการแพทย์แล้วก็ทางห้องปฏิบัติการในการวินิจฉัยผู้ป่วยแล้วก็คนไข้นะเพื่อให้มีความถูกต้องรวดเร็วแล้วก็แม่นยำที่สุด สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการที่ทำยังไงก็ได้ให้ เขาเรียกว่าสุขภาพชีวิตหรือว่าสุขภาพของคนไทยเราเนี่ย มีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะฮะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทาง MP Group เราเนี่ยจะคงไว้เพื่อที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นในสังคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะเราได้รับทราบทั้งที่มาของการจัดตั้งบริษัท MP Group นะคะรวมไปถึงปณิธานในการดำเนินงานด้วยช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราไปดูทิศทางในการดำเนินงานของบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดค่ะ
สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลกต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอททับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลีเดอะเวโรนาแอททับลานดินแดนแห่งรักอาณาจักรแห่งการพักผ่อน
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอลาล่าช้อปปิ้งครับ มีผลิตภัณฑ์จากลานตากปลาฟ้าประทาน ปลานิลแดดเดียวมานำเสนอนะครับ ซึ่งปลานิลครับอุดมไปด้วยโปรตีนและโอเมก้า 3 ที่ดีต่อสุขภาพ ผ่านกรรมวิธีแปรรูปด้วยการนำมาแล่ทำความสะอาด แช่น้ำเกลือและนำมาตากแดดจนแห้งสนิทครับ สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถเก็บแบบแช่แข็งได้นาน 1-2 เดือนครับ ลานตากปลาฟ้าประทานปลานิลแดดเดียวบรรจุแพ็คละ 1 กิโลกรัม ราคา 482 บาท พิเศษครับ 2 แพ็คครับ ราคา 759 บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 021266655 หรือว่า add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ที่ @โอลาล่าช้อปปิ้งหรือสแกน QR Code ที่มุมจอตอนนี้ได้เลยครับ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสโคปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด
กลับมาช่วงนี้ค่ะเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางในการดำเนินงานของบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดกันบ้างนะคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามคุณฤทธิชัยค่ะถึงลำดับของการเติบโตในธุรกิจค่ะ
ครับผม21 ปีที่ผ่านมาของการทำธุรกิจนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยก็เหมือนที่ได้ กล่าวให้ทุกท่านทราบนะว่าเราเป็นบริษัท ผลิตภัณฑ์ทางด้านเครื่องมือแพทย์แล้วก็วินิจฉัยทางด้านห้องปฏิบัติการนะ
ค่ะ
เราเติบโตมาจากการจำหน่ายชุดตรวจ Rapid Test นะฮะซึ่งเป็นชุดตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นนะฮะในการคัดกรองเช่นชุดตรวจไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่พวกนี้ครับแล้วก็โควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เติบโตมาในการพัฒนาในการตรวจถึงหาระดับสารพันธุกรรม
อืม
นะก็คือการตรวจ molecular หรือที่เราทราบกัน ง่ายๆคือ Real Time PCR
ค่ะ
นะซึ่งบริษัทเราก็เป็นเจ้าหลักเหมือนกันในการนำเข้าชุดตรวจโดยเฉพาะชุดตรวจ โควิด -19 นะฮะที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะฮะแล้วก็ทางนี้เรายังมีการพัฒนาในการทำภาคผลิตโดยการร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในการผลิตชุดตรวจ
ค่ะ
หาธาลัสซีเมียซึ่งก็เป็น ความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเราเป็นเจ้าแรกที่ได้รับมาตรฐาน ISO 13485 แล้วก็ CIVD ครับ
โอ้โฮทีนี้ในส่วนของลายสินค้าของบริษัท MP Group ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ตัวรายสินค้าก็เหมือนที่แจ้งไปนะครับว่า
ค่ะ
จากการเติบโตนำเข้าธุรกิจแล้วก็ เครื่องมือแพทย์แล้วก็การผลิตสินค้าที่เกี่ยวเนื่องก็คือสินค้าที่เป็นการตรวจวินิจฉัย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย สถานการณ์โควิดที่ระบาดการเติบโตที่สูงมากตอนนี้คือสินค้ากลุ่มตรวจหาโควิด ซึ่งก็มี ATK นะชุดตรวจ ATK ซึ่งเรานำเข้ายี่ห้อ Standard Q
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ชุดตรวจ Real Time PCR ซึ่งเราก็นำเข้ายี่ห้อ C Gene แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเขาเรียกว่าแม่และเด็กนะซึ่งเป็นการตรวจหาภาวะดาวน์ซินโดรมนะซึ่งบริษัทเองก็มีการจัดจำหน่ายในกลุ่มนี้นะซึ่งเป็นกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับเขาเรียกว่า Public Health
อืม
มีการ ตรวจคัดกรองแล้วก็เบิกจ่ายได้ โดยสปสช.ซึ่งเราเองก็ถือว่าเป็นเจ้าหลักในตลาดปัจจุบันที่ทำธุรกิจด้านนี้มาครับ
ค่ะ
ซึ่งสินค้าที่นำเข้าเนี่ยก็คือชุดตรวจโควิดแอนติเจนใช่ไหมครับของยี่ห้อ Standard Q นะ
ค่ะ
เราเป็นเจ้าแรกนะฮะที่มีการนำเข้ามาในประเทศไทย นะแล้วก็สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าตัวแรกนะครับที่ได้รับการรับรองโดยองค์การอนามัยโลก
อ
ซึ่งก็คืงต้องบอกว่าคุณภาพมาตรฐานเนี่ยดีมากแล้วก็น่าจะดีที่สุดนะครับณตอนนี้ครับผมซึ่ง
ม ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชุดตรวจเนี่ย สามารถตรวจได้ครอบคลุมในทุกสายพันธุ์นะครับโดยเฉพาะเชื้อโอไมครอนที่ระบาดนะชุดตรวจ Standard Q ก็เป็นชุดตรวจเจ้าแรกแล้วก็มีผลงานวิจัยจากหลายๆประเทศทั่วโลกในการ support ว่าสามารถตรวจได้นะครับ
ค่ะ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากต่างประเทศ ได้ดำเนินกิจการมากว่า 21 ปี และมีชุดตรวจโควิด -19 ยี่ห้อ Standard Q COVID-19 Antigen Home Test จากประเทศเกาหลีใต้ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับค่ะว่ามีประสิทธิภาพ สามารถตรวจพบเชื้อโควิด -19 ได้ รวมถึงเชื้อกลายพันธุ์อย่างโอมิครอนด้วย
ผมขอขอบคุณนะฮะบริษัท MP Group นะฮะที่ได้นำชุดATK นะครับซึ่งเป็น Home Test นะครับ ยี่ห้อ Standard Q ซึ่ง WHO เนี่ยรับรองนะครับ ซึ่งยี่ห้อ Standard Q เนี่ยถือว่าเป็น ATK ที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับทาง MP Group นะก็ได้เอาของดีนะฮะมาให้ประชาชนคนไทยใช้นะครับ
และในช่วงนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจาก CEO คนสวยนะคะ คุณณัฐพรบุญบุปผาค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุดเด่นที่สังเกตเห็นได้ง่ายที่สุดเลย เวลาที่เราไปเข้าร้านขายยาค่ะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกว่าชุดตรวจอันนี้เนี่ยน่าจะได้รับมาตรฐานแล้วก็ผลตรวจแม่นยำเราสามารถสังเกตได้จากอะไรได้บ้างคะ
เบื้องต้นก่อนเลยนะคะก็ต้ององค์การอาหารและยาของประเทศไทยนะคะเนื่องจากว่าชุดวินิจฉัยทางการแพทย์เนี่ยจะต้องถูกควบคุมนะคะคุณภาพนะคะโดยองค์การอาหารและยาของประเทศนั้นๆนะคะโดยประเทศไทยเนี่ย
อืม ค่ะ จะอยู่ทางด้านไหนคะ
อย่าง ท่านก็จะเห็นว่ามีเลขอย.นะคะแต่ปัจจุบันนี้องค์การอาหารและยาปรับเป็นปท.
ค่ะ อ
นะคะมาจากเรื่อืงของการประเมินเทคโนโลยีนะคะแล้วก็จะมีเลขลำดับนะคะซึ่งหากท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ขององค์การอาหารและยาเนี่ยท่านจะเห็นว่า
ม
Standard Q อยู่ลำดับที่1นะคะแล้วก็อย่าง
อื ม
แบ่งประเภทชัดเจนระหว่าง Home Test กับ Professional Test นะ Professional Test ก็คือใช้ในโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ส่วน Home Test ก็คืออนุญาตให้บุคคลทั่วไปอย่างเราใช้นะคะ
อืม
ลำดับถัดมานะคะที่ต้องมีก็คือฉลากกำกับนะคะมีผู้นำเข้าผู้ผลิตนะคะแล้วก็ฉลากภาษาไทยนอกจากนั้นเนี่ยอย.ยังกำหนดให้เรา มี QR code ในการดาวน์โหลดนะคะวิดีโอในการใช้งานนะคะเพื่อให้คนใช้งานเนี่ยได้
อืม
มีความรู้ความเข้าใจและก็ใช้งานได้ถูกต้องแต่ที่พิเศษมากกว่าที่ MP Group ทำนะคะเพราะเราคิดว่าเรามีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมนะคะเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ในการให้ความรู้ความเข้าใจนะคะ
ค่ะ โอ้
หลังจากการใช้งานก็สามารถสอบถามผ่านทางช่องทางไลน์นะคะหรือว่า Facebook ของบริษัทแล้วก็เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์คอยตอบคำถาม
โอ
นะคะแล้วก็
้
ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคนใช้งานนะคะ
ค่ะ เรื่องของมาตรฐานเชื่อว่า หลาย ๆ ท่านคงจะมั่นใจแล้วนะคะในชุดตรวจ Standard Q นะคะของบริษัท MP Group นะคะว่าโอ้โหค่อนข้างชัวร์เลยในเรื่องของความแม่นยำนะคะ ช่วงหน้าค่ะเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านอาสาของบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดค่ะ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 64 ปีก่อตั้งช่อง 5 นะครับ ผมก็ขอ อวยพรให้ทางช่อง 5 เองครับก็เป็นช่องที่เป็นช่องแห่งอนาคตนะฮะแล้วก็เป็นช่องที่เติบโตเจริญมั่นคงอย่างก้าวหน้าเพื่อสังคมไทยตลอดไปนะครับผม
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทางททบ 5 ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวันดีมากๆ ตัวเองก็เกิดมาก็เจอช่อง 5 แล้วนะคะ ก็ดีใจในความสำเร็จของช่อง 5 นะคะ แล้วก็ขอให้คนไทยนะคะ อยู่คู่กับช่อง 5 ไปนานๆ แล้วก็ช่อง 5 ก็อยู่คู่คนไทยไปนานๆนะคะ ช่วยสนับสนุนช่อง 5 ด้วย แล้วก็ขอให้ช่อง 5 นะคะ เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองอยู่จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เนื่องในวาระครบรอบ 64 ปีช่อง 5 นะครับ ทาง MP Group เราได้มีจิตสาธารณะนะครับที่จะ มอบนะครับในส่วนของตัวชุดตรวจทั้งหมด 5,000 เทสนะฮะให้กับทางช่อง 5 นะเพื่อช่วยเหลือศูนย์พักคอยนะฮะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทางผู้ป่วย แล้วก็ช่วยเหลือสังคม ไทยเราครับผม
ก็วันนี้ MP Group ประเทศไทยรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยนำ ATK นะคะมาส่งมอบให้กับททบ 5 เพื่อส่งต่อนะคะคุณค่าของ ATK ดีๆ คุณภาพดีๆนะคะให้คนไทยได้ใช้ ตลอดไปนะคะ ก็วันนี้เรานำชุด ATK นะคะมาบริจาคนะคะร่วมบริจาคในวันเป็นมงคลวันนี้นะคะจำนวน 5,000 ชุด
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด
คุณผู้ชมคะเรามาพูดคุยกับคุณฤทธิชัยกันต่อนะคะในเรื่องของงานด้านอาสาค่ะของบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดค่ะอยากให้เล่าให้ฟังถึงรายละเอียดของงานด้านอาสาต่างๆค่ะ
ครับ ที่ชัดเจนที่สุดณตอนนี้ครับจากสถานการณ์โควิดนะฮะทางบริษัทเองได้มีการบริจาคนะครับชุดตรวจ ATK ที่เรานำเข้ายี่ห้อ
ค่ะ
Standard Q นะฮะให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐ มูลนิธิแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะฮะเพื่อที่จะนำชุดตรวจที่ได้คุณภาพและมาตรฐานเนี่ยไปกระจายแล้วก็มีการตรวจให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหลักที่ทางบริษัททำซึ่งปัจจุบันเรามีบริจาคเป็นหลักหลายแสนเทสแล้วนะครับผม
อืม โอ้โฮ
นะฮะ โดยที่เราเองก็เขาเรียกว่า มีการมอบนะฮะให้กับหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเอง ทางเราเองเนี่ยก็ มีการจัดนะฮะเทคนิคการแพทย์นะที่บริษัทไปช่วยในการ ตรวจคัดกรองนะฮะในการเก็บ swab specimen แล้วก็นำมา test กับตัวชุดตรวจเพื่อที่จะ ช่วยเหลือ หน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็ มูลนิธิต่างๆในการ
ค่ะ
ตรวจคัดกรองประชาชนในชุมชนที่มีการระบาดในช่วงปีที่ผ่านมา
มีหลักการในการเลือกหน่วยงานต่างๆที่เราจะเข้าไปบริจาคอะค่ะยังไงบ้างอะคะ
ครับหน่วยงานหลักๆก็จะเป็นหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานเพื่อสังคมนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ดูแล้วเนี่ยคือเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวเนื่องฮะเช่นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ค่ะ
นะฮะ สภาสังคมสงเคราะห์นะครับ
อ
หรือแม้กระทั่ง
ืม
ทางทบ5เองที่มีกิจกรรมจิตอาสานะฮะที่จะทำในการตรวจในศูนย์พักคอยนะแล้วก็หลายๆหน่วยงานที่ติดต่อมาจะเป็นการทำจิตอาสาโดยตรงนะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์นะก็คือเป็นการทำโดยจิตสาธารณะ ตรงๆนะครับ
ค่ะ หนูขอถามในเรื่องของมุมมอง ส่วนตัวของคุณฤทธิชัยค่ะเกี่ยวกับงานด้านอาสาหลายๆคนมองว่าเราต้องมีก่อนเราถึงจะเป็นผู้ให้ได้ตรงนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับ ผมมองว่าทุกคนเองเนี่ยสามารถที่จะทำกันได้เลยนะครับ การทำเนี่ยในส่วนของจิตอาสาเนี่ยเราสามารถทำตั้งแต่เล็กๆจนถึงใหญ่ๆได้นะฮะเราคงไม่ต้องรอว่าเราจะต้องมีก่อนนะฮะถึงจะทำนะฮะแต่ว่าการที่เราเริ่มทำคนละไม้คนละมือบางที ก็คงไม่ใช่แค่ปัจจัยเรื่องของเงินหรือว่าเรื่องของสิ่งของอย่างเดียว สำคัญคือเขาเรียกแรงกายแรงใจนะที่จะ
ค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะซึ่งอันนี้ทุกคนทำได้นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าหลายๆคนทำร่วมกันนะฮะก็จะทำให้สังคมเราเนี่ยก็จะเติบโตได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนกันนะครับในส่วนของกิจกรรมอาสาฮะที่ทาง
ค่ะ
MP Group เรานะฮะ ได้ทำขึ้นมาเนี่ยตลอดช่วง 21 ปีที่ผ่านมาฮะเราได้มีการจัดตั้งมูลนิธิ MP Group
ค่ะ
ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ จะเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือสังคม ในหลายภาคส่วนนะฮะในภาคส่วนแรกเนี่ยเราก็ทำเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการทำ CSR เรื่องของ R2R
อืม
ก็คือส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนผลงานวิจัย นะของบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศนะฮะเพื่อที่จะ สามารถที่จะให้ได้ผลงานวิจัยหรือ ผลงานที่ ดีนะฮะนำมาใช้ในเชิงภาคการผลิตหรือ
ค่ะ
ภาคการจำหน่ายได้ในบ้านเรานะฮะซึ่งก็มีหลายๆงานวิจัยที่เรียกว่านำเสนอนะฮะแล้วก็รับรางวัลต่างๆจาก
อืม
ทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยในส่วนมูลที่เองเราก็ทำกิจกรรมโดยตรงก็คือในการช่วยเหลือสังคมโดยการมอบและก็บริจาคสิ่งของที่จำเป็นนะฮะอย่างล่าสุดเราก็มีการไปบริจาคในส่วนของ อาหารกลางวัน
อ๋อ
ให้กับทาง ชุมชน เช่นชุมชนคลองเตยหรือว่ากลุ่มแพทย์นะฮะพยาบาลที่มีการฉีดวัคซีนให้กับทางประชาชนนะฮะซึ่งเราเองก็ทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องมาตลอดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธกิจอีกส่วนหนึ่งที่เป็นการรับผิดชอบต่อสังคมของ
ค่ะ
MP Group ของเรานะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกว่าเป็นงานด้านอาสาที่ครบวงจรมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมตลอดทั้งรายการที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงจะได้รับทราบว่าบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดนะคะงานด้านอาสาเนี่ยถือเป็นนโยบายหลักในการดำเนินงานของบริษัทเลยก็ว่าได้นะคะ และวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนรวมไปถึงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้วันนี้ชัดคุณฤทธิชัยและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ